นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมพุทธายะพระพุทธไตายดาตน สาหาสาุธรรมาพุดโทธรรมโมสังโฆยะยถาพุดโมนะพุทธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาภีธานังวรังคันธังสีวริจมหาเถรังอาหังวันธามิสุรโตอา ทามิอาทิโยหังวันทามิสัพัสสุโคตัตัมมะสังฆาปุเสมิยะโมพุทธายาราโคตัยรัตนาญาณมานีนภรัตสีสะหาสุตัมมะโธตัมโมสังโฆ ยะถาพุทโมนะโคธาบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาภีธานังวารังคันธังสีวดีธรรมะเถรัง สาาสชชุตตมาพุทธธรรมโมสังโฆยะธาพุทธโมนะพุทธบูชาธรรมะบูชาสังฆะบูชาอาคีทานังวรังคันธงสีวะรีธรรมเถรานาหังวันธานิทุระโต อาหังวันทาณิอาทิโยอาหังวันทามิอาัสโสโอภาหะมะสังฆาุเชมิญาโมพุทธายะรัพุทธายะตนะยานมะนีโนภะระสีสะหาสุตัมมาพุทโธุตมโมสังโฆ ยะาคุโมนะโพธาบูชาธรรมะบูชาสังฆาอูชาอาทิธานังวารังกนทังสีวะริธรรมะเถราอาหังวันธานิทุระโตอาหังวันทานิอาทโยอาหังวันธานิสัปพะโส พุทธะธรรมะสังฆะปุเชนีณโมพุทธายะพระพุทธไตรรัตนายันมานีนภรัตสีสะหัสสุตัมมาพุทธธรรมโมสังโฆเยาพุทโมนะโอตาบูชาธรรมะบูชาสังฆาลูชา อาติทานังวารันทานังสีวะเดียวกัมหาเถรังอาหังวันธานิทุระโตอาหังวันธานิอาทิโยอาหังวันธานิอปัสโสโุทาธรรมะสังฆูเจนิญาโมปุทายะ ราพุทธาไตรัตนายันมานีนภารตศีสะหาสุรรมนาพุทธธรรมโมสังโฆยาถาพุทโมนะพุทธบูชาธรรมนะบูชาสังฆบูชาอาติทานังวารังตันธงสีวริตธรรมเถระ อาหังวันธามิทุระโตอาหังวันธามิอาทิโยอาหังวันธามิปัสโสพุทธะอามะสังฆูเช อาตีทานังวาทานทานทังสีวะริการมาเทวังอาหังวันทามิทุระโตอาหังวันทามิอาติโยอาหังวันทามิสัพโซโอทาหะมะสังฆาอุเชนินะโมพระทัย Bien. Sí. So uh -huh. อาลับปัตตาปเจกานันเจยังพลัง สัพเพพุทธาสัพเพธรรมาสัพเพสังฆาปาลปัตตาปเจกานันเจยังพลังปาลหันตานัญจเอเจนารังปันธานิสัพสุปุตังอาทิธามิธรรมอาทิธามิ สางทันอธิธฐมิข้าพเจ้าขออุทิศบุญกุศลที่เกิดจากการสวดคาถามหาจักรพรรดิในวันนี้ข้าพเจ้าขอน้อมถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาถวายแก่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทุกพระองค์พระบรมมหาจักรพรรดิทุกพระองค์ตั้งแต่องค์ปฐมจนถึงองค์ปัจจุบัน พระปัจเจกพุทธเจ้าพระธรรมเจ้าพระโพธิสัตว์พระโสดาบันเพื่อโมทนาพระคุณความดีของพระอริยสงฆ์ครูบาอาจารย์ทุกพระองค์โดยเฉพาะหลวงปู่ดูหลวงตามาและพระอริยสงฆ์ทุกรูปทุกองค์ขออุทิศให้แด่พรมเทพเทวดาทั้ง16ชั้นฟ้า15ชั้นดินเทวดาประจําตัวของข้าพเจ้า เทวดาที่รักษาเคหสถานและกิจการการค้าดวงพระวิญญาณพระมหากษัตริย์แห่งแผ่นดินสยามท่านผู้มีพระคุณต่อแผ่นดินบนรรพบุรุษปู่ย่าตายายผู้มีพระคุณญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีเหล่าสพรพพสัตวเหล่าสพรพพวิญญาณทั้งหลายอุทิศให้เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายเทวดาใกล้ตัวคนใกล้ตัวสัตว์ใกล้ตัว โดยเฉพาะเจ้ากรรมนายเวรที่มาขัดขวางทางกุศลทั้งปวงในขณะนี้ขอให้ท่านมาร่วมอนุโมทนาและโปรดรับบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้หากท่านพอใจยินดีในบุญกุศลที่เกิดขึ้นนี้ขอให้ท่านให้อโหสิกรรมที่อาจจะเคยกระทำกับท่านทั้งปวงขอให้หมดสิ้นเวรกรรมทั้งปวงต่อกันตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป หากท่านไม่สามารถมารับได้ขอเมตตาจากท่านเท้ายมราชแม่พระธรณีเท้าจตุโลกบาลทั้งสี่โปรดมาเป็นสักขีพยานในการสร้างบุญในครั้งนี้และขอเมตตาฝากบุญกุศลน,นี้ไว้กับท่านเมื่อเจ้ากรรมนายเวรถึงเวลาอยู่ในภพภูมิที่รับได้โปรดเมตตาส่งบุญให้ด้วยขออนิสงผลบุญนี้จงเป็นพระปัจจัย ให้ข้าพเจ้าจงมีแต่ความสุขทำธุรกิจการค้าก็ขอให้มีผลกำไรดีประสบความสำเร็จในเรื่องต่างๆขอให้ชนะปัญหาอุปสรรคทั้งหลายที่มีอยู่และขอให้แคล้วคลาดจากพยันตรายต่างๆนับต,ต,ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปเทินสาธุสาธุสาธ,สาธุและนี่ก็คือคาถามหาจัก,กรพรรดิก้าจบ ซึ่งเป็นบทสวดมนต์ที่มีความศักดิ์สิทธิ์มีพุทธคุณครอบจัก,กรวาลที่ผมและทีมงานเด็กวัดชาแนลนำมาจัดทำให้ทุกท่านได้สวดมนต์กันอย่างสะดวกโดยที่มาของคาถามหาจากักรพรรดนั้นเป็นคาถาชั้นสูงของครูบาอาจารย์ในสมัยโบราณโดยได้รับการถ่ายทอดจากครูบาอาจารย์มาโดยตลอด ดยเฉพาะหลวงปูด่ดูวัดส,สแก่ที่ท่านได้รับสืบทอดมาและได้สั่งสอนลูกศิษย์เป็นจำนวนมากโดยท่านได้เผยแพร่คาถาเพื่อเป็นเครื่องมือสำคัญในการเปลี่ยนสิ่งร้ายให้กลายเป็นดีแก่ตัวเราโดยอานิสงส์ของบทสวดมนต์บทนี้จะช่วยเสริมบุญบารมีช่วยปรับภพบภูมิให้แก่เจ้ากรรมนายเวรอีกทั้งยังช่วยพลิกดวงชะตา จากร้ายกลายเป็นดีถ้าหากท่านผู้ฟังชอบคลิปของเราอย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราและฝากกดแชร์เพื่อบอกบุญแก่ญาติพี่น้องและเพื่อนๆของเราด้วยนะครับผมและทีมงานเด็กวัดชาแนลต้องขอลาไปก่อนอย่าลืมนะครับว่าผลบุญไม่มีขายอยากได้ต้องทำเองสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ